เตรียมพบกับคลาสเรียนสุดฮาพร้อมเหล่านักเรียนซ่าสุดแสบ
แต่จะเป็นแบบพวก
กับเหล่าคนดังที่จะกลับมาย้อนวัยในชุดนักเรียน ในรถโรงเรียน First Class พบวีรกรรมสุดฮาซ่า ซึ้ง ประทับใจในวัยเรียน
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดเอาขึ้น
ใส่ข้างนี้ใส่ก่อน
ไอ้แจ๊ดเอาขึ้น
ใส่ข้างนี้ใส่ก่อน
ไอ้แจ๊ดเอาขึ้นเอาขึ้นเดี๋ยวนี้
ไปพี่หอยไป
ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ทั้งเรื่องราวลับๆที่กลับมาแฉให้ได้ทายและได้อาย
ใคร เคยโดนกระเทยรุมข่มขืน
พร้อมบทลงโทษสุดคลาสสิกที่จะทำให้คุณย้อนนึกถึงวัยเรียน
เนี่ยสำหรับอุ๊ย ไอ้อันนี้ไม่มุกใช่ไหม
มีเสียชีวิตครับ
อย่าพลาดนะครับ